โอ้ตัดมันก็เลยเล่งซ้ายเล่งขวาอยู่หัน
มีแผน เฮ้ยมีแผนบ่มีไฟ
เร็วๆตัดอ่ะมึงเล่งซ้ายเล่งขวาอยู่หันโอ้ย
ก็อย่าง
เฮ็ดเป็นบ่เดี๋ยวนี้เฮ็ดเป็นบ่เดี๋ยวนี้ ปากกาละพี่บ่ใส่
ใส่บ่เป็น
น่าใส่ไปให้บุติงอยู่
เฮ็ดหยังนี่แต่ละมื้อเฮ็ดหยังได้ได้เวียกแล้วบ่
บ่
อันเดี๋ยวเพิ่นบอกอันเฮ็ดอะไป
บ่ ผู้ใดรับงาน
โต
บ้าเราบ่ได้บอกข่อย
เออบ่ได้บอกเฮาคือกันซั่น
คนนี้มารับบอกเจ้าเพิ่นบอก
บอกไอ้เปียว
ไอ้เปียวมาเฮ็ดแม่ รับงานน่ะ รับงานแล้วถิ่มงานบอก เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ นี่คือวิธีการกรีดแผ่นฝ้านะครับ แล้วก็ปึ๊ด ไอ้ที่น็อตเพราะอะไร เพราะมีคนจับช่วย มันไม่มีคนจับช่วยครับมันมีแต่คนจม จมมุมมุมอยู่
จับแล้ว
ว่าไผ
ผมไม่ได้พูด
ว่าไผ
ผมไม่ได้พูดให้ใครครับแต่จะร้อนตัว
ถ้าอ้ายบ่ถ้าบ่มีอ้ายอยู่นี่มันสิแล้วบ่งานน่ะ
แต่จะร้อนตัวครับแต่จะร้อนตัวครับ
ฮะถ้าบ่มีอ้ายอยู่นี่สิแล้วบ่งานน่ะ
คอยบ่รอให้เจ้าได้ล่ะ
<laughs> ว่าไอ้หนูบ่
เจ้าจะร้อนตัวสิล่ะ
ว่าไอ้หนูบ่
แมน
หรือว่าจิโก
ผมไม่ระบุครับไม่ระบุเลย นี่กรีดเสร็จปุ๊บเราเคาะ
บ่ได้ระบุเด้อว่าว่าผู้เสือเขียวๆน่ะ
นั่นผู้ใดใส่เสื้อเขียวบัดนี่
แล้วเราก็ดึงออกมานะครับ
ย่าชีตรงไหน
ยาชีบ่ เออ
ไม่หาบ่อยแล้วได้
เราบนหนึ่งเขาเราบนหนึ่งข่าวสารให้กินได้ดิ
ฮะ
แล้วก็ตัด
ตัวนี้บ่ ยี่สิบดีกว่า ยี่ไหม
ปืดปืด ปืด โอ้หมอบพ่อมากเลย
เสียหมอบ
นี่หมอบพ่อม
เสียหมอบเสียหมอบ
เฮ้ยมอไซค์เด้อมันจักรยาน
แฮชแท็ก แฮชแท็กเทวดาตัวน้อย เป็นเทว
เทวดาของแม่
ไปเป็น ไปเป็นเทวดานางฟ้าอยู่ทั้งสวรรค์พุ่นเด้อ
เร็วเขาได้ทาแล้วโยงเรื่องกันนะ
เราไปเราต้องขยับไป
แล้วก็เอาลงมาตัดเองที่ล่ะ
โอ้ยตัดซ่าแล้วว่าตัดแผ่นสำนิกกะซ่าซักซ่าอึดอัดอยู่
อย่าจมนะอยู่เทิงๆนั่นน่ะอยู่ซื่อๆได้ไหมยังนะนี่ อยู่เฉยๆไม่ต้องพูดข้างบนน่ะ
<laughs> เอออันนี้ของเรื่องอะไรจะย่าที่เฝ้าเนื้อถูอะฮะ
ทีมงานอนอัว
เบื้องได้คอยบ่ได้ว่าโพดเด้อันสองก้อนอันเรื่องมันนอนถาบเด้อันบางอันตัดอยู่ข้างล่างนี่มันซ่าอึดอัดอีหลีเด้นี่
บ่ได้ฝากไว้อยู่ตรงนั้น
ใจเย็นใจเย็นอย่าโมโห
ที่ ยื่นให้เขาเจ้าก็ยังบ่ได้ย้ายหม่องอยู่
ก็
นั่งรอ
ขอโทษครับขอโทษ
เออไม่เลื่อนไม่เลื่อน
ง่ายมองเตรียมที่เตรียมทางนะแม่
หนีหนีหนี กล้องน่ะ คุณไปเบิ้งคุณไหนหันไปเบิ้งคุณอ่ะ จะไปเบิ้งรอดเบิ้งเป้ย
ผม
ก็
ผมไม่ได้ตั้งใจครับ
ถ้าเบิ้งคนสวยจะตกบันไดนะครับ
เออหุบปากเขาบอกอ่ะ
มาดามบอกภาษาปากีส
เออหุบปากเขาว่าขนาด สต็อปยัวเมาอ่ะ
เมื่อได้เป็นได้เป็นมาดามแล้วคนบอกภาษาอังกฤษเลยเนาะ
ผู้ได้อยากขวแม่งเมาก่อน
<laughs> มาดามจากหัวแมงเมา <laughs> มาดามจากหัวแมงเมา มันมันคนละย่ามได้มาดามไว้ผมมีแมงเมาได้ส่วนนี่
คนเดียวเลยตรงนั้น
ไม่กล้ามาดิ
เอาไว้หัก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 
โอ้ ย
ใจเย็นพี่ใจเย็น
เฮ้ย จับตาดูดีนะครับจับตาดูดีๆ
เออนี่ไง
อย่ากระพริบตานะครับอย่ากระพริบตานะครับอย่ากระพริบตา <laughs> อย่ากระพริบตาครับโอ้ยรอด
ไปนี้เอาต้นหน่อย ได้ไหมครับ ได้ยินบอก
ยกขึ้นชนนะ
อันนี้แหนนอิงติ้งนะครับ
อันนี้มันยกขึ้นชนไม่ได้เหรอเมื่อกี้
ก็เป็นมุมตัด
มือโป๊เก่ง
นั่นแหละมัน
โอ้โหกล่องเนาะ
นั่นแหละมันดีแล้ว
อะไรกล่อง
โบจะได้
กล่องอะไร
อันนี้เยอะๆ
น็อตที่เธอไปไว้นู่นเป็นไร
ป๊าดคืองามหน่อยวะ จับตาดูนี่ครับห้ามพลาดนะครับ
โอ้ยเนาะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อย่ากระพริบตานะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ฮัลโหล
ช็อตเด็ดกำลังจะเกิดขึ้น
ยิงอะไรกัน ถอดต้องแบบ
เออได้แล้วเอาเลย
ทางผมมันไม่ตีงนะมันแน่นแล้ว
อะไรอะคือติงวะ
โอ้ย มึงเอาไทยตีหนังหามึงเอ้ยทางผมมันไม่ตีงแล้วนะ
ทางทางทางแกไม่ติงแล้วเหรอ
มันมันอ่ามันแปลว่ามันมันไม่หยับนะครับ
มันมัน มัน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 คืออะไรครับคือมันไม่ตีงเนี่ย
มันต้องแปล
มันไม่ตีงเลยนะปาดอันนี้คุณเว่าไทยแล้วใช่ไหม
ว้าวแล้วครับ
โอ้ย มันไม่ตีงแล้วจันวะ
โอ้ เมื่อไอ้บีบเอ็นก็เปี้ยงอันนี้
แต่ก่อนนะ มันเข่าก็ออกว่า
เปิดเพลงกันนะ เขียนอะไร เดือนเท่าไหร่
โกงมั้ยเนี่ย ไม่ตอนตอนก่อนไม่โกง
ฮะ
เองไม่ใส่ตรงกลางไปเองไปเย็บเย็บด้านหลังตรงมันก็มาโกงตรงกลางอ่ะเอาคืนก่อนคืนกลับก่อน
ตัวไหน จะได้ขึ้นบ่ ฮะ
เย็บตรงกลางไปดิ
มันจะขึ้นอยู่บ่
เอ้ยเย็บตรงกลางแล้วอยู่ไป
ขึ้นอยู่บ่
ไม่มันมันโกงอะ ต้องปล่อยขาดปล่อย กราบ ไล่สัก พี่ไล่ยิงเลยนะ โอ้เว้ย
ดำลิ
เนี่ยมันโกงไง
หาแล้วเว้ยหาแล้วเว้ย
มันเอาเอาหางเอาหางมันออกก่อนหางนี่นะเอาหางมันดึงหางมันหางมันติดตรงนั้นพอดี เออมันเป็นร่องนะ เออเบาๆนะ
ตัวไหน
เคาะเคาะข้างหลัง
ขอโทษครับคุณเสื้อเหลืองครับอย่าบังมุมกล้องครับ
ขี้บ่
ฝั่งนี้ห้ามถ่ายนะครับฝั่งนี้
ตรงนี้
กำเหลี่ยม
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
ต้องกำมันนั้นนิดนึง
ไม่ได้เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ต้องเอากรรไกรมาตัด
อะไรวะ
นะครับต้องเอากรรไกรมาตัด
เห็นไหมเนี่ยเขาทำอะไรกันอยู่เนี่ย
ต้นเลย
มันหลืดมานั่นเองครับตัวเนี้ยตัวค้ำสวิงเนี่ย
ข้างบนยิ่งแล้วใหญ่เลยนะ
เออ เออ
ไม่ได้ห่วงหรอก
หัวหน้าครับหัวหน้า
มา
ผมอยากลงนั่งร้านได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ยังไม่เสร็จเลยเอาให้เสร็จ
งั้นมาปิดกล้องให้หน่อย มา
อยู่ไหนวะ
จะตัดต่อ
ปิดกล้องให้ผมมัน
จะตัดต่ออยู่ไหมเหรอ
ไม่ตัดไม่มันไม่ได้แล้วมันก็ได้แค่นั้น
ทำไมทำไมมันเอาจัง
ขามไปขามมาแท้
โอ้ย
โอ้ยกล้องมันปิดเองแล้วเนี่ย
ปิดแล้วเหรอครับโอเคครับ
มันมอดเองแล้ว
หรือหรือว่าไม่ได้กดถ่ายไปแล้ว
สงสัยกาแฟปีที่สอง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับไม่มีช็อตเด็ดให้ดูเลยครับ
รถไฟอยู่บ่จิโก
ไม่ได้ถ่ายเหรอครับ